สวัสดีค่ะทุกคน แพรนะคะศิรดาศรีบัณฑิตกุลค่ะ ก็เป็นนักธุรกิจแอมเวย์เต็มเวลานะคะ วันนี้ค่ะทุกคนแพรมีเทคนิคดีๆ มาบอกทุกคนนะคะ คือเทคนิคการถ่ายรูปแบบ foreground เอ้ย foreground เอ้ย โฟกา โฟอุ้ยถูกแล้วไม่ใช่ foreground ค่ะ คือเทคนิคอะไรเอ่ย foreground คือเทคนิคนะคะ การถ่ายรูปที่ดูมีระยะมีมิติใกล้ไกลนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ดูกันว่าเทคนิคนี้คืออะไรนะคะ เทคนิคนี้นะคะจะทำให้รูปภาพของคุณนะคะ ดูละมุนมากขึ้น ดูมีมิติมากขึ้น ที่สำคัญเลยนะคะ จะทำให้ภาพของคุณน่ามอง ลงโซเชียล ลงที่ไหนก็ตามนะคะ จะทำให้คนเนี่ยยอดไลค์มากขึ้นนะคะ อยากจะไปดูกันหรือยังเอ่ยนะคะ วันนี้นะคะแพรจะเอาเทคนิคนี้นะคะ โดยการใช้สมาร์ทโฟนเพียงแค่หนึ่งเครื่องเท่านั้น ดังนั้นนะคะ ใครที่มีสมาร์ทโฟนนะคะ สามารถทำได้ทุกท่านเลยค่ะอ่าในที่นี้นะคะ ใครอยากทำตามไหมคะ ยกสมาร์ทโฟนของท่านขึ้นมาเลยนะคะ เพราะวันนี้นะคะ แพรจะสอนทุกท่านนะคะ ใช้เทคนิคที่ง่ายๆ ง่ายมากๆนะคะ คือของที่อยู่รอบตัวนะคะ สิ่งของรอบตัวของเราสามารถใช้ได้ทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิ๊บติดผมนะคะ ใบไม้ ดอกไม้ กำแพง ผนัง หรืออะไรก็ตามที่อยู่ในห้องของทุกท่านตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าอย่างแรกเลยนะคะ แพรจะยกตัวอย่างสองรูปให้ทุกท่านได้ดูนะคะ หรือทุกท่านจะเลือกสินค้านะคะ จากผลิตภัณฑ์ในวีคนี้ของทุกท่านอย่างละตัวขึ้นมาเริ่มถ่ายด้วยกันนะคะ วันนี้นะคะตัวอย่างแรกที่จะยกให้ทุกท่านดูนะคะ คือตัวเลซิติน E ค่ะอ่ารูปขึ้นมาตัวนี้นะคะก็ใช้เทคนิค foreground เหมือนกันนะคะ ทุกท่านจะเห็นว่าข้างหน้าเนี่ยจะมีความละมุนนะคะอ่าดูสวยไหมคะ ดูเหมือนภาพ professional จากกล้องเลย แต่ใช้เพียงสมาร์ทโฟนเครื่องเดียวเท่านั้นค่ะอ่าอันนี้นะคะ แพรใช้แค่กิ๊บติดผมที่ติดอยู่ตรงผมเลยนะคะ หยิบกิ๊บออกมาค่ะทำเอาตัวกิ๊บนะคะ ทุกท่านเอากิ๊บน่ะมาอยู่ข้างหน้ากล้องนะคะ และกิ๊บนะคะ มีแค่กล้องและกิ๊บนะคะ และที่สำคัญเลยอย่าลืมผลิตภัณฑ์นะคะ และอย่าลืมดูว่าถูกกฎจรรยาบรรณหรือเปล่านะคะ เวลาเราถ่ายไปตรงไหนผิดกฎจรรยาบรรณนะคะ ก็ปิดนะคะ หรือตรงไหนนะคะ ตามกฎ ดี ซี เอส ของเราให้ถูกต้องนะคะอ่าเราใช้กิฟต์นะคะ เอากิฟต์นะคะ กับกล้องมือถือ มาไว้ใกล้ๆกัน เพื่อที่เราจะทำให้กิฟเบลอนะคะ ส่วนตัวผลิตภัณฑ์นะคะ วางไว้ไกลๆกิฟหน่อยนะคะ วางไว้ไกลจากกล้อง เพราะว่าเราจะใช้เทคนิคที่สามก็คือการซูมนะคะอ่าเดี๋ยวมาไล่เทคนิคกันนะคะหนึ่งคือหาสิ่งของรอบตัว กิฟนะคะ แสงแดดนะคะ สิ่งที่แพรใช้ อย่างที่สองเลยนะคะ คือวางตัวผลิตภัณฑ์ไว้นะคะ อ่าอย่างที่สามเลยคือการซูมผลิตภัณฑ์นะคะ เอากิฟเข้ามาใกล้กล้องและซูมผลิตภัณฑ์นะคะทำตามได้ไหมคะทุกคนเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ โอเคค่ะ หลังจากนั้นโฟกัสที่ตัวผลิตภัณฑ์นะคะ และ กดถ่ายรูปค่ะ แชะเดียวเท่านั้น คุณจะได้รูปออกมาแบบตัวอย่างที่แพรถ่ายมาเลยค่ะ สองภาพนี้ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นตัวน้ำมันปลานะคะ ตัวอย่างที่สอง ตัวอย่างนี้ก็ง่ายๆเหมือนกันค่ะ เหมือนแบบตัวอย่างแรกเลย ตัวอย่างนี้นะคะ แพรใช้เพียงแค่ผนังและกำแพงที่อยู่ในคาเฟ่นะคะ หรือตอนนี้ทุกท่านอยู่ที่บ้าน บ้านใครมีกำแพงหรือไม่มีกำแพงไหมคะ ถ้าบ้านใครมีกำแพงทุกท่านทำได้แน่นอนนะคะอ่าหามุมกำแพงสักมุมหนึ่งนะคะ หาแสงแดดสาดส่องมานิดนึงนะคะ วางตัวผลิตภัณฑ์ไว้นะคะ ตัวนี้นะคะ แพรใช้ดอกไม้ปลอมนะคะ มาบังที่เลนกล้องนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ เทคนิคก็คือเอาดอกไม้ปลอมมาใกล้ๆกับเลนกล้องนะคะ ทุกท่านจะเห็นว่าดอกไม้เนี่ยจะเริ่มเบลอแล้วนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ เราต้องทำให้ดอกไม้เบลอเพื่อที่ผลิตภัณฑ์ที่อยู่ตรงหน้าเราจะชัดเจนมากขึ้นนะคะ เอาตัวน้ำมันปลาวางไว้นะคะ ทุกท่านกดโฟกัสไปที่ตัวน้ำมันปลา แต่อย่าลืมนะคะ ซูมก่อนนะคะ ซูมที่ตัวน้ำมันปลานะคะ กดโฟกัสนะคะ เพื่อที่จะทำให้ตัวดอกไม้มันเบลอมากขึ้น แต่ถ้าใครไม่ซูมนะคะ ตัวดอกไม้เนี่ยมันจะยังไม่เบลอเท่ากับการซูม แนะนำให้ซูมดีกว่านะคะอ่าพอเราซูมเข้าไปปุ๊บ ดอกไม้เบลอแล้ว ใช้แสงแดดนิดนึงกับตัวกำแพงที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ให้เป็น foreground เหมือนกัน เราจะได้รูปที่อยู่ในตัวอย่างเลยค่ะ กดโฟกัสและกดแค่แชะเดียวเท่านั้นค่ะทุกท่าน ทุกท่านจะได้รูปง่ายๆที่ใครก็สามารถทำได้นะคะ ลงโลกออนไลน์ ลงโซเชียลมีเดียของทุกท่านได้สบายๆนะคะ ยอด engagement จะเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เทคนิค Foreground ที่สามารถทำได้ง่ายๆที่บ้านเลยหรือที่ไหนก็ได้นะคะ เพียงมีสมาร์ทโฟนเท่านั้น แต่อย่าลืมนะ ใครกดทำตามแพรแล้วนะคะ ได้รูปสวยๆแล้ว สิ่งสำคัญก็คืออย่าลืมกดโพสต์นะคะ ในโซเชียลมีเดียของทุกท่าน หรือในแพลตฟอร์มที่ทุกท่านมีนะคะ ไม่งั้น จะไม่เกิดยอดธุรกิจเกิดขึ้นแน่นอน จะไม่เกิดครีเอเตอร์เกิดขึ้นแน่นอนนะคะ ครีเอเตอร์ที่ดีคือการทำให้สิ่งธรรมดาในทุกๆวันกลายเป็นสิ่งพิเศษได้ในทุกวันค่ะ แพรเชื่อว่าทุกท่านสามารถทำได้แน่นอนค่ะ